โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับ เหมือนเดิมอีกเช่นเคย แต่วันนี้เดี๋ยวผมขอหาตั๋วก่อนว่ามีกี่ตั๋วนะครับในการสุ่มแล้วก็ค่อยๆเก็บเลยนะครับ รางวัลล็อกอินต่างๆ แล้วก็กิลเพราะว่าเมื่อวานผมก็ได้ใช้ ไอ ดี หลักได้ซื้อไปแล้ว ซื้อตั๋วสุ่มตั๋ว โอ้ชนะวะชนะก็บ้าเลย <laughs> ได้อยู่แค่แรงเงินเนี่ย โอเคครับ ก็มารับเลย ป้าบโอ้โห ได้แค่สิบตัวนะ มันก็มีแค่สิบแหละผมว่าพื้นๆ ตอนนี้มียี่สิบสามนะครับ เราก็แลกเพิ่ม ตรงนี้ เลย ก็จะมีสี่สิบสาม โอเค เรียบร้อย เออผม มีสิบสามเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปแลกเพิ่มมาอีกสองตัวดีกว่า ก็จะได้เป็นสี่สิบห้าจะได้พอดีนะครับ สุ่มทีก็จะได้หมดเกลี้ยงเหลือศูนย์ หมดหมดตัวแน่นอนตรงนี้นะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องผ่านแล้ว มาลูกพ่อ กับปะ อือหือ อือหือ อือหือกับปะไม่มาเลย ขอหน่อยน้อง โอ้โห เหลือยี่ห้าแล้ว โคตรไวเลย อื้อหือ ขอเปลี่ยนตู้หน่อย ไม่ไหวว่ะ โอ้โห โอ้ย โอ้โห เลี้ยวนาด โอ้โห มาหน่อยเถอะน้อง อยากได้อ่ะ อยากได้พลังอ่ะ อยากได้ตัวเก่งอ่ะ โอ้โห คนละตัวปะเนี่ย แต่ตัวสีเขียวเหมือนกัน โคตรมั่ว มั่วจัด อือหือ ไม่ได้ครับคนดู หมด หมดเกลี้ยงจริง สี่สิบห้าตั๋ว เหลือศูนย์ โอ้โห มันไม่กะจะมาหากันเลยนะ เออ สำหรับมูลกระปะตัวนี้ หลอดเทพหลอดดูดน้ำ อื้อหือ คนอื่นเขาโหดกันไปหมดแล้ว ผมยังไม่โหดเลยนะครับ ก็ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ